ในคาสเซ็ตนี่มีอะไรอีกบ้างอะ
ผมไม่รู้เลยครับ safe สุดเนี่ยก็น่าจะต้องเขียนว่าพบกันใหม่
อันนี้คือเวอร์ชันที่เอาไปส่งที่ Small Room เลยใช่ป่ะ
ใช่แล้วครับ
เธอรักใครมาฉันรัก
โอ้โหคุณภาพแบบว่า
Sonic Texture นี่มันใช่เลยครับ
ให้เธอรับไป
อันนี้ใส่เอฟเฟกต์ fracture เข้าไปหรือเปล่าครับ ไม่ใช่
ธรรมชาติ เดี๋ยวด้วยเทปเก่าแล้วด้วยชื้น
เทปอาการเทปแบบ สภาพไม่นิ่ง
เจ็บช้ำได้ความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสนใจแม้เธอได้เพียงตอนสุดท้าย ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี
ซึ่งในนี้น่าจะมีเสียงแผ่นที่ผมอัดไปแล้ว
อ๋อ
แล้วผมก็พอเพลงเสร็จผมก็อัดทับลงไปแล้ว
อ่า